จะขอสลับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องวัย 10 ขวบเรียนอยู่ชั้นป .3 หน่อยแม่เนี่ยต้องไปร้องเรียนกับตำรวจเลยนะฮะเพราะว่าลูกเนี่ยถูกครูตีหลังระบมหมด
ทำไมฮะ
โอ
เลยพ้อไปถามครูครูตีทำไมครูบอกไม่พอใจเพราะว่าตอนคุมสอบเนี่ยเด็กคนนี้ถามเรื่องข้อสอบหลายครั้งฮะเอ้าถามไม่ได้หรอ
ฮะ
ถ้าเด็กไม่เข้าใจเด็กก็ต้องถามใช่ไหม
ถูกฮะ
แต่ว่าพอถามไปหลายรอบครูตีเด็กฮะเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับคุณสุวรรณผาสุกอายุ 28 ปี ก็บอกรับไม่ได้เหมือนกันพาน้องอายุ 10 ขวบเนี่ยเป็นลูกชายเรียนอยู่ชั้นป .3 ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเมืองพัทยาเลยแล้วก็แจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.หนองปรือนะครับหลังจากที่ลูกชายเนี่ยโดนครูเอาฝ่ามือตีกลางหลังอย่างแรงจนเป็นรอยฟกช้ำขนาดใหญ่นี่คุณผู้ชมดูรอยก่อนนี่ใช้มือตีนะฮะ
โอ้โห เฮ้ยทำไมรุนแรงขนาดเนี้ย
มันต้องแรงขนาดไหนมันถึงเป็นรอยฟกช้ำเนี่ย เกือบจะทั่วทั้งแผ่นหลังถ้าคุณดูดีๆเป็นรอยฝ่ามือเลยแทบจะ
โอ้โฮ
5 นิ้วขึ้นมาเลยนะฮะแม่ของน้องบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น 7 มีนาคมที่ผ่านมาลูกชายกลับจากสอบปลายภาคที่โรงเรียนอยู่ในพื้นที่หนองปรือนะครับแล้วมาบอกแม่ว่าโดนครูตีตอนแรกแม่ก็ไม่ได้คิดอะไร เด็กโดนครูตีอันนี้เป็นเรื่องปกติเลยผู้ปกครองเนี่ยก็ยอมได้จนกระทั่งช่วงเช้ามาแต่งตัวให้ลูกชายสังเกตดูอ้าวเฮ้ย ไม่ใช่ตีธรรมดาแล้วนะนี่แผลช้ำด้านหลังเนี่ยมันเป็นแผลฟกช้ำขนาดใหญ่พอไปถามเพื่อนร่วมชั้นลูกชายก็ทราบว่าคุณครูที่ตีเนี่ยเป็นครูคุมสอบนะครับเนื่องจากว่าครูเนี่ยเกิดความโมโหที่ลูกของเธอไปถามเกี่ยวกับข้อสอบหลายครั้งแล้วก็เครียดว่าได้ข่าวว่ามีคนติดโควิดในโรงเรียนครูเครียดเรื่องติดโควิดแล้วก็โมโหที่เด็กถามหลายรอบก็เลยฟาดไปหนึ่งทีปรากฏกลางหลังเลยครับคุณผู้ชมเป็นรอยแดงขึ้นแบบนี้แม่ก็เลยแจ้งความที่สภ.หนองปรือไว้เป็นหลักฐานนะครับส่วนโรงเรียนเนี่ยออกมายอมรับว่าครูตีเด็กจริงๆแล้วก็ชี้แจงว่าเกิดจากอารมณ์โมโหแล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษด้วยนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าผอ.เนี่ยได้มีการคาดโทษทางวินัยยังไม่ได้มีการคาดโทษทางวินัยใดๆทั้งสิ้นแม่ก็เลยยืนยันว่าเรื่องนี้จะดำเนินคดีกับครูเนี่ยให้ถึงที่สุดเพราะว่ารับไม่ได้กับความรุนแรงที่เกิดขึ้นแม่บอกเลยลูกคนนี้เลี้ยงมาเองยังไม่เคยตีหนักขนาดนี้เลยและไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับเด็กคนอื่นอีกฟังจากคุณแม่ครับ
เราเองเราตีเราไม่เคยตีลูกขนาดนี้แล้วเราก็ไม่เคยอยากให้ลูกไม่มีแม่คนไหนรับได้อะ
ที่คุณแม่ได้สอบถามคุณครูเนี่ยคุณครูยอมรับไหมครับ
ยอมรับค่ะยอมรับเลยว่าเป็นคนตีน้องเองอะไรเงี้ยคือไม่ได้แต่ขอโทษแม่เมื่อเช้ายกมือไหว้ขอโทษซึ่งในเราความรู้สึกว่าถ้าเกิดพลั้งมือตีแรงกว่านี้ลูกเราตายอ่ะขอโทษมันช่วยอะไรไม่ได้นะ
แม่บอกว่าแม่ก็ไม่ได้เลี้ยงทนุถนอมอะไรนะก็มีตีบ้างแต่ไม่เคยตีหนักขนาดนี้
อืม ค่ะ
ไม่มีใครทำแบบนี้หรอก
เออ เออ
โอ้ยครูฉุนแรงมากนะฮะฉุนป.3 ถามเยอะฟาดสลังลายขนาดนี้คดีอาญานะครับอย่าหนีไปไหนเป็นอันขาดครับ
อืม